ว้าว คลิปนี้หม่องตอบครบนะคุณพาดูกันแดด La Roche-Posay 4 สูตรว่าต่างกันยังไงทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นมากกว่ากันแดดนะ แล้วถ้าจะเลือกก็ควรเลือกสูตรไหนดี สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ช่วงหลังๆเราจะเห็นใช่ไหมคุณว่ากระแสไวรัลใน TikTok อ่ะเขารณรงค์ให้ทาครีมกันแดดแบบถูกวิธี คือต้องทาให้ได้2ข้อนิ้วทาเท่าเหรียญ10ใช่ไหมคะ แต่ก็มีกระแสจากด้านเหมือนกันว่า คือทาขนาดนั้นแล้วถึงแม้จะรู้สึกว่าเราก็ล้างหน้าดีล้างหน้าสะอาดแล้วนะ แต่รู้สึกว่ามันเป็นสิวอ่ะ บางคนใส่แมสแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันหน้าเยิ้มแล้วก็เป็นสิวเห่อหนักกว่าเดิมเงี้ยค่ะมองก็เลยมองว่าประเด็นก็คือว่าเราควรจะปรับในแง่ของการเลือกกันแดดให้เหมาะกับผิวเรานะคะ ซึ่งวันนี้จะพาไปเจาะลึกกันแดดทั้ง4สูตรของ La Roche-Posay นะว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขาแตกต่างกันยังไง แล้วถ้าเราเป็นผิวแบบนี้เราจะต้องเลือกยังไง เหตุผลที่รีวิวกันแดด 4 สูตรของ La Roche-Posay วันนี้นะคะ เพราะว่านอกจากจะเป็นกันแดดที่จัดเต็มคือกันแดดได้ strong แล้วเนี่ยค่ะเขายังสามารถมาช่วยจัดการปัญหาผิวอื่นๆได้ด้วยเนาะ คือเรียกได้ว่าเป็นกันแดดสูตรหนึ่งที่ปกป้องแบบจัดเต็มอะค่ะ แล้วก็ยังสามารถแก้ปัญหาผิวเราได้เหมือนกับสกินแคร์ด้วย คือทั้ง 4 สูตรเนี่ยเขาแยกมาให้นะคะ ก็ตอบโจทย์ทุกสภาพผิวทุกไลฟ์สไตล์เนาะ อย่างช่วงนี้หลายๆคนหนักไปทาง work from home ใช่ไหมคะ ถึงแม้เราจะรู้ว่า blue light ที่เกิดจากจอคอมพิวเตอร์มือถือหรือไฟในบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักเนาะมองว่าเราก็ได้รับทุกวัน รวมถึงบางคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะมีแสงส่องผ่านเข้ามาจากกระจก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรังสี UVA นะคะ ดังนั้นถึงจะอยู่ในบ้านนะก็ควรจะทาครีมกันแดด กันแดด La Roche-Posay Anthelios ทั้ง 4 สูตรเนี่ยค่ะเขามาพร้อมกับ SPF 50 บวกแล้วก็ PA 4 บวกนะคะ ก็เหมาะกับบ้านเราแหละเพราะว่าแดดแรง คือเวลาออกแดดทีเรารู้เลยว่าถ้ากันแดดตัวไหนที่มันไม่ได้กัน burn ได้ดีเงี้ยค่ะมองแสบผิวนะ เพราะฉะนั้นหน้าร้อนใกล้จะมาถึงนะคะเราก็ต้องเลือกกันแดดให้เหมาะสม เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวแรกก่อน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่หมองใช้เป็นประจำเลยคุณก็คือสูตรนี้ La Roche-Posay Anthelios Invisible Fluid SPF 50 บวกนะคะ จะบอกว่าเป็นสูตรที่หม่องชอบที่สุดละ <laughs> ใช้หมดไปหลายขวดรีวิวไปหลายรอบแล้วเนาะ ความน่าสนใจก็คือเป็นกันแดดที่มีค่าปกป้องสูงสุด แล้วก็มีค่าป้องกัน UVA มากถึง 3 เท่าเลย คือ SPF 50 บวก PA 4 บวกนะคะ การที่มีค่ากันแดดสูงๆ ก็จะมาช่วยลดปัญหาฝ้าแดดได้ดีคุณใครที่กลัวปัญหาเรื่องพวกฝ้าแดดพวกอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆมอง recommend ตัวนี้เลยนะ ถือว่าเป็นกันแดดที่ strong มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ชื่อว่า NetLock Technology นะ ก็คือเขาทำให้เนื้อบางเบา ไม่ต้องกังวลเรื่องการอุดตัน สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้นะ แต่ว่าถึงยังไงก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ สูตรนี้ใส่สารกรอง UV ก็คือสารกันแดดมาถึง 6 ตัวด้วยกัน เป็น Chemical Sunscreen ล้วนนะคะ เป็นตัวดูดซับรังสี UV เนาะก็คือสามารถป้องกันได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็ IR IR ก็คืออินฟราเรดนะคะ ข้อดีของการที่ใช้สารกันแดดมาถึง 6 ตัวเนี่ยเขาก็จะมาเสริมประสิทธิภาพกันในแง่ของการป้องกันรังสีนี่แหละ สูตรนี้ไม่ได้มีแค่กันแดดของคุณมีวิตามิน E มาช่วยในแง่ของการต้านอนุมูลอิสระด้วย เนื้อกันแดดเขาคือบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวเลยคุณสบายผิวแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นนะคะทำออกมาเป็นเนื้อ fluid คุณก่อนใช้ให้เขย่าขวดทุกครั้งก่อนนะคะไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอม ใครที่กังวลว่าจะแพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ เป็นสูตรที่เขามีการทดสอบคือให้อาสาสมัครที่ใช้ครีมกันแดดสูตรนี้ค่ะ เข้าไปอยู่ในห้องซาวน่านาน 2 ชั่วโมงนะพบว่าครีมกันแดดยังติดทนแล้วก็ทนน้ำทนเหงื่อไม่มีคราบขาวด้วยค่ะหมองชอบนะหมองว่าทาเสร็จแล้วก็คือแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ ไม่ลอกไม่เป็นขุย แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยกันน้ำกันเหงื่อได้ดี หน้าไม่มันเยิ้มที่สำคัญเขา touch up ได้ด้วยนะคะคุณก็คือสามารถใช้ทาทับเวลาที่เราแต่งหน้าได้นะคะแต่แนะนำให้สเปรย์น้ำแร่หรือว่าซับมันออกไปก่อนนะก่อนที่จะทาทับนะคะ สูตรนี้ขนาด 50 มิลลิลิตรค่ะราคา 1,400 บาท ส่วนคุณที่มีปัญหาสิวอยากปกป้องผิวจากแสงแดดก็จริงแหละแต่มีปัญหาหน้ามันหน้าเยิ้มทากันแดดแล้วสิวบุกง่ายเป็นสิวจากแมสอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้เป็นสูตรนี้ไปนะ คือ La Roche-Posay Anthelios Dry Touch SPF 50 บวก PA 4บวกนะคะ เป็นสูตรที่ใส่สารกันแดดมาทั้ง Physical แล้วก็ Chemical Sunscreen เลย คือทั้งดูดซับแล้วก็สะท้อนรังสีจุกๆเลยคุณใช้สารกันแดดหรือสารกรองรังสีถึง 9 ตัวด้วยกันนะคะคุณ ก็คือสามารถที่จะปกป้องได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็อินฟราเรดนะ ก็เหมือนสูตรก่อนหน้านี้ที่หมองชอบนะคะ แล้วก็เขาใช้เทคโนโลยี Airlisium มาช่วยดูดซับแล้วก็ลดความมันส่วนเกิน ไม่ทำให้ผิวอุดตันด้วยนะคะ เป็น non comedogenic นะพอหน้ามันใช่ไหมก็จะเกิดปัญหาเรื่องการอุดตันเป็นสิวง่ายค่ะ สูตรนี้แนะนำนอกจากนี้ยังมีสารอื่นนะคะ เหมือนเป็นสารบำรุงเข้ามาด้วย มี Scutellaria มาต้านการอักเสบนะเพราะคนเป็นสิวง่ายจะผิวอักเสบได้ง่ายใช่ไหมคะ มี perlite มี zinc gluconate เนี่ยค่ะที่มาช่วยลดความมันก็ต้านการเกิดสิวได้ เนื้อเขาเป็นเนื้อเจลครีมสีขาวขุ่นแล้วก็บางเบา คุณมองว่าเกลี่ยง่าย แต่ว่าอาจจะแอบเหนียวกว่าสูตรแรกนิดนึงนะคะ หมายถึงตัว texture นะ แต่พอทิ้งไว้สักพักก็เซ็ตตัวได้ดีค่ะ ชุ่มชื้นหลังทาแล้วก็ไม่มีกลิ่น หลังทาไม่มีคราบขาวนะคะ เป็นสูตรที่ไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมนะคะคุณที่กังวลจากสารเหล่านี้ก็สบายใจได้นะคะ แล้วก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่ผิวผสมไปถึงผิวมันเลย เขาเคลมว่าคุมมันได้ 8 ชั่วโมงใช่ไหมสำหรับตัวหมองเองหมองใช้แล้วหมองก็รู้สึกว่าในชั่วโมงที่ 8 หลังจากทาเนี่ยค่ะ ผิวยังโอเคอยู่นะ อาจจะมีแบบแค่มันแบบนิดๆหน่อยๆ พอผิวดู glow ๆอะค่ะ แต่น้องในทีมของหมองที่ใช้สูตรนี้นะก็คือกุรุมุกนะคะ ก็คือหลังจากชั่วโมงที่6เนี่ยหน้าเริ่มมัน พอเราดูที่สภาพผิวแล้วก็คุยกันจริงๆ จะพบว่ากุรุมุกเนี่ยเป็นคนผิวมันก็จริงแต่เป็นผิวมันขาดน้ำเพราะฉะนั้นสักพักกับผิวก็จะเริ่มมีการผลิตน้ำมันมากขึ้นนะคะ เพื่อออกมาเคลือบใช่ไหมมันก็จะทำให้ผิวมันผิวเยิ้มง่ายขึ้นว่างั้นเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันขาดน้ำเนี่ยเน้นว่าต้องทาสกินแคร์ที่ช่วยบำรุงให้ความชุ่มชื้นผิวเยอะๆด้วยเช่นกัน สูตรนี้ขนาด 50 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 1,300 บาทค่ะ ต่อไปสูตรที่ 3 ค่ะคุณก็คือ La Roche-Posay Anthelios Age Correct SPF 50 บวก PA 4บวกนะคะ จะเรียกว่าเป็นครีมกันแดดกันแก่ หรือว่าแบบครีมกันแดดลดริ้วรอยก็ได้นะ เพราะนอกจากตัวกันแดดที่ค่อนข้าง strong คือสารกันแดดที่ใส่มาเยอะแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Cell-Lock B3 เป็นการรวม 4 โมเลกุลมาเพื่อช่วยลดเลือนริ้วรอย มาที่สารบำรุง 4 ตัวของเขากันนะ ตัวแรกนะคะ ก็คือ Hydrolyzed Hyaluronic Acid นะถือว่าเป็น NMF ชนิดหนึ่งนะที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว ก็ลดโอกาสการเกิดผิวแห้งผิวก็จะดูอิ่มฟูขึ้น มี LHA ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของ BHA นะคะที่มาช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไป พร้อมกับช่วยลดสิวอุดตันได้ดีนะคะ จากการวิจัยเนี่ยเขาพบว่า LHA เข้าไปกระตุ้นทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยหนาแน่นขึ้นนะโดยไปกระตุ้นการสร้าง glycosaminoglycan คอลลาเจนแล้วก็อิลาสติน เพราะฉะนั้นพวกริ้วรอยต่างๆ ก็เลยลดลงได้ เขามี pre-resorcinol ด้วยนะคะคุณเป็นสารในกลุ่มอนุพันธ์ resorcinol หรือวิตามิน A นั่นแหละค่ะ เขาสามารถมาช่วยลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวได้ด้วยนะ เพราะว่ามีฤทธิ์ในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสเนาะ มีไนซินาไมด์หรือวิตามิน B3 นะคะ เป็น whitening ที่นิยมเนาะ อันเนี้ยก็มาช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำให้ผิวได้ดีนะคะทำให้ลดการผลิตเม็ดสีผิวลงว่างั้นเถอะ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน E ที่มาให้ความชุ่มชื้นกับผิวมาต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะคุณรวมสาร4โมเลกุลที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมาแล้วเนี่ยค่ะ เขายังใช้ UV filter ถึง 5 ตัวนะคะ ก็ปกป้องได้ทั้ง UVA UVB อินฟราเรดเนาะรวมถึงปกป้องผิวจากมลภาวะได้ด้วยนะคะ ทางแบรนด์เขามีการทดสอบ Anthelios Age Correct ก็คือสูตรนี้กับอาสาสมัครค่ะพบว่าหลังจากใช้ 4 สัปดาห์เนี่ยริ้วรอยที่หน้าผาก แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยลดลงนะคะ แต่เขาเป็นสูตรที่มีน้ำหอมนะคุณเพราะฉะนั้นใครที่กังวลก็ต้องทาที่ท้องแขนก่อน เนื้อครีมออกแนวเป็นสีขาวขุ่นค่ะข้นนิดนึงมีกลิ่นหอม แต่ว่าทาแล้วไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะคะหมองว่าสบายผิวดีนะ ไม่วอกไม่เทาออกแบบมาใช้ง่ายค่ะ เป็นแบบหัวปั๊มสูตรนี้ผ่านการทดสอบหลายอย่างเลยนะคะ ผ่านการทดสอบว่าไม่อุดตันนะ ไม่ระคายเคืองนะคะ ควบคุมว่าไม่เป็นภัยต่อสายตา อันนี้ว้าวคุณเพราะว่าเวลาทาครีมกันแดดเป็นไหมบางทีเราไปออกแดดเจอแดดร้อนหรือบางคนออกกำลังกายอ่ะเหงื่อมันเข้าตาแล้วจะแสบนะแต่สูตรนี้โอเค ขนาด 50 มิลลิลิตรค่ะ ราคาเท่ากับ Anthelios อีกสูตรแรกที่หมองชอบนะก็คือ 1,400 บาท ต่อมาจะเป็นอีกสูตรกันแดดที่เหมาะสำหรับคุณที่ผิวแห้งนะคะ ก็คือสูตรนี้ La Roche-Posay Anthelios Hydrating Cream นะคะ จะบอกว่าเป็นสูตรที่หมองทาแล้วไม่รอด <laughs> เพราะหมองเป็นคนผิวผสมไปทางผิวมันไง เหมาะกับคนที่แบบผิวแห้งผิวแห้งเป็นขุยทากันแดดระหว่างวันแล้วแบบผิว crack อะไรอย่างเงี้ย เป็นสูตรที่เขาใส่กลีเซอรีนมาเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็มาช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวเรานะ ถือว่าเป็นกันแดดที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ในตัวได้เลย มาช่วยลดปัญหาผิวแห้งนะคะ มีวิตามิน E มาด้วยนะ ก็มาเสริมฤทธิ์การทำงานให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้ใส่สารกรอง UV นะคะ มาทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน คือประสิทธิภาพของเขาจะเหมือนกับตัวที่ 2 ที่เป็นสูตร Dry Trust สำหรับคนผิวมันเนี่ยค่ะ ก็คือป้องกันได้ทั้ง UVA UVB IR นะคะ แล้วก็ป้องกันมลภาวะได้ด้วย ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า XL Protect Broad Spectrum Technology ก็คือค่อนข้างมั่นใจว่ากันแดดได้ strong นะ ผ่านการทดสอบด้าน Photo Stable แล้วว่ามีความคงทนต่อแสงนะ ก็คือเราทาเรามั่นใจได้ว่าเขาไม่ได้เสื่อมสลายไปในระหว่างทางที่เราไปออกแดดอะไรเงี้ยค่ะ เนื้อครีมเขาจะเป็นสีขาวเหลืองอ่อนนะคุณเกลี่ยง่ายค่ะไม่เป็นคราบไม่มีกลิ่นไม่เหนอะหนะนะคืออันที่จริงเวลาทาเนี่ยหมอว่าก็ไม่ได้เหนอะหนะมากนะหมองค่อนข้างจะเหมาะกับสูตรอื่นมากกว่านะหน้าไม่วอกไม่เทาค่ะทาแล้วชุ่มชื้นในระดับหนึ่งไม่ได้เยิ้มนะคะแต่หมองว่าคนผิวแห้งน่าจะโดนใจอยู่พอหมองเป็นคนที่ผิวผสมค่อนไปทางมันเนี่ยหมองก็ไม่อยากลองสูตรนี้เพราะลองยังไงมันก็ไม่เหมาะกับเราเนอะไหมหมองก็เลยดรปาล์มซึ่งเป็นคนในทีม GURUCHECK ของเราเนี่ยค่ะลองดรปาล์มเป็นคนผิวแห้งนะแห้งถึงขั้นเป็นขุยเลยคนนั้นนะคืออย่างตอนที่ดรปาล์มใช้ก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นดีไม่ได้มันเยิ้มไม่ได้เหนอะหนะแต่ระหว่างวันที่ใช้ก็รู้สึกว่ามีปัญหาผิวแห้งนิดหน่อยนะคะดังนั้นคนที่เป็นคนที่ผิวแห้งจริงๆอะแนะนำว่าก่อนใช้กันแดดเนี่ยอาจจะต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ทาไปก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยตามด้วยกันแดดซึ่งมีมอยเจอไรเซอร์อีกทีก็จะช่วยเสริมฤทธิ์กันนึกออกใช่ไหมคะขนาด 50 มิลลิลิตรค่ะคุณราคา 1,300 บาท คุณอันที่จริงจะเรียกว่าทั้ง 4 สูตรเนี่ยเขาเป็นอะไรที่มากกว่ากันแดดนะเขามีส่วนผสมที่เหมือนกับสกินแคร์ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เลือกก็มีความจำเป็นว่าเราจะต้องเลือกให้เหมาะกับผิวเราใครเป็นสิวก็ใช้สูตรที่เหมาะกับคนเป็นสิวคุมมันนะคะใครผิวแห้งก็ใช้เป็นสูตรมอยเจอไรเซอร์ไปนะคะใครมีริ้วรอยก็ควรจะเลือกเป็นสูตร Age Correct นะส่วนหมองเองก็สูตรนี้นะคะชนะเลิศสำหรับหมองนะเพราะว่าผิวผสมผิวมันแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาผิวอย่างอื่นมากทั้ง4สูตรนี้ผ่านการทดสอบทางแลบแล้วจากแพทย์ผิวหนังนะคะว่าคนผิวแห้งง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ก็ทำให้เรามั่นใจว่าเขาลดโอกาสการระคายเคืองผิวเราได้เนาะเป็นลายที่สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ทั้ง4สูตรเลยฉะนั้นใครที่มี activity จัดๆเล่นกีฬา extreme อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ได้ บ้านเราร้อนเนี่ยนะส่วนใหญ่แบบเราก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะใครที่ออกข้างนอกไปออกแดดไปเล่นกีฬาปั่นจักรยานอะไรเงี้ยนะคะใช้ได้คุณผู้ชมสนใจสามารถซื้อกันแดด La Roche-Posay Anthelios ทั้ง4สูตรนะคะที่ Shopee ได้เลยเดี๋ยวมองใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้นะคนที่อยู่บ้านก็จะกังวลว่าเราไม่ได้เจอแสงนะมันจะมีอีกหนึ่งประเด็นที่พูดกันเยอะว่าเวลาอยู่บ้านเราไม่ได้เจอแสงใช่ไหมคะอย่างที่หมองบอกว่าหลังๆคนเริ่ม work from home นะแต่ว่ากันแดดหมองก็ยังมองว่าจำเป็นเสมอเนื่องจากอยู่บ้านจะมีแสงไฟแสงหน้าจอคอมพิวเตอร์มือถืออาจจะให้ blue light ไม่เยอะก็จริงแต่เราก็เจอทุกวัน นะคะรวมถึงอย่างที่บอกว่าแสงที่น่ากลัวมากๆกว่า blue light เลยนะเวลาที่อยู่ในบ้านก็คือแสงที่ลอดผ่านตามกระจกเข้ามารังสี UVA ทะลุทะลวงได้เยอะนะคะอันนี้กระตุ้นได้ทั้งจุดด่างดำผิวแก่ผิวหมองคล้ำคือได้ทุกอย่างบางทีเรามีออกไปนอกบ้านแวบๆนะซื้อข้าวบ้างนู่นนั่นนี่บ้างว่าทาครีมกันแดดไว้ดีกว่านะคะทั้ง4สูตรนี้ก็สามารถป้องกัน UVA UVB อินฟราเรดนะคะรวมถึงมลภาวะได้ด้วยนะก็เลือกให้เหมาะสมที่สำคัญครั้งที่ใช้กันแดดอย่าลืมล้างหน้าด้วย Makeup Remover ทุกครั้งนึงคุณไม่งั้นจะเป็นสิวใครที่เคยใช้กันแดด La Roche-Posay สูตรไหนอยู่อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่ามองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียมองไปแล้วค่ะ